สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มนะครับเป็นยอดคนดู live stream สดนะครับเนาะของตัวแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับเนาะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับของตัวไลฟ์สดมากยิ่งขึ้นนะครับทำตามผมได้เลยอ่าเพียงแค่เข้าเว็บไซต์ตัวนี้ไปนะครับที่ชื่อว่า เค เอ็ม Social นะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียนะครับที่ดีที่สุดเลยนะครับเนาะอ่าหรือไม่ก็กดลิงก์ที่ผมแปะไว้นะครับมันจะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีนะครับให้เรานะครับกดคำว่าสมัครใช้งานกันก่อนเลยมาถึงก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับเราก็กรอกให้ครบถ้วนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับหรือว่าฉันไม่ใช่บอทนะครับเนาะตัวนี้นะครับแล้วทำการสมัครใช้งานได้เลยนะครับอ่าเมื่อลงชื่อก็ใช้อ่าสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ลงชื่อใช้ได้เลย อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เรานะครับมาเลือกหมวดหมู่กันนะครับเราจะมาทำแพลตฟอร์มตัวอะไรนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะเขาจะมีรูปบอกอยู่อ่า Facebook นะครับ TikTok นะครับ ไอ จี YouTube นะครับ Shopee นะครับเนาะอ่าหรือจะเป็น วี เค นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ นะครับการเพิ่มวิดีโอของ Google Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับมีหมดเลยเนาะหรือแพลตฟอร์มอื่นๆมากมายนะครับที่อยู่ด้านล่างสามารถเลือกได้เลยอ่าอย่างผมนะครับก็จะไปที่หัวข้อนะครับเป็นอ่า TikTok นะครับแล้วหาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับเนาะผมจะเป็นตัวนี้เนาะอ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับเลือกนาทีต่างๆได้เลยนะครับว่าเราจะเอาจำนวนคนดูนะครับอยู่ในไลฟ์กี่นาทีนั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะเป็นสิบห้านาทีให้ทุกคนดูเนาะอ่าแล้วก็อ่านนะครับด้านขวามือด้วยนะครับเมื่อเลือกบริการเสร็จแล้วนะครับเพราะว่ามีส่วนสำคัญต่อคำสั่งซื้อเป็นอย่างมากเลยอ่าต่อไปจะเป็นหัวข้อลิงก์ลิงก์ตัวนี้นะครับเนาะวิธีการเอาลิงก์ของไลฟ์สดนั้นนะครับก็จะแตกต่างกันเนาะให้เรานะครับกดไปที่ตัวรูปโปรไฟล์ก่อนนะครับเนาะอ่าแล้วก็กดคลิกไปที่วิดีโอแรกนะครับตัวนามสกุลลิงก์นะครับก็จะขึ้นด้านหลังแบบนี้เนาะจะเป็นสองอันนี้เท่านั้นนะครับที่ลิงก์ใช้งานได้เนาะอ่าทำการคัดลอกแล้วก็ไปวางนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วจำนวนจำนวนนะครับยอดคนดูเราจะเพิ่มเท่าไหร่เนาะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบเนาะสูงสุดแสนหนึ่งอ่าผมจะเพิ่มไปให้ดูห้าสิบเนาะอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับกดคำว่าสั่งซื้อนะครับ อ่าเมื่อกดสั่งซื้อแล้วนะครับตัวระบบจะขึ้นว่าอ่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดคนดูเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับเนาะอ่าหลังจากที่เรารอนะครับเราก็ไปดูที่หัวข้อโปรแกรมสั่งซื้อได้เลยนะครับว่าออเดอร์ใหม่ของคุณนะครับตอนนี้อ่าเขียนว่ารอดำเนินการอยู่นะครับแบบนี้เลยเนาะนี่คือตัวระบบนะครับที่จะบอกนะครับและตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะครับที่เราสามารถคัดลอกนะครับเอาไว้แจ้งแอดมินถ้าหากว่ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับเนาะเราสามารถคัดลอกเลขตัวนี้ไปนะครับไปแจ้งได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าแจ้งกันยังไงอาจจะมีหัวข้อลิงก์นะครับบริการนะครับแล้วก็ค่าบริการนะครับขึ้นมาแบบนี้หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นในการเติมยอดเงินนะครับการเติมเงินนะครับก็หลักๆจะมีอยู่สามช่องทางนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับคริปโตนะครับหรือว่า ยู เอส ดี ที นะครับอ่าแล้วจะเป็น TrueMoney Wallet นะครับก็จะมีนะครับจำนวนยอดเงินเนาะร้อยละสองบาทนั่นเองนะครับให้เราทำการกดคำว่าเติมเงินตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่เบอร์นะครับ ใส่รหัส โอ ที พี ของเราได้เลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีรหัส โอ ที พี เข้าไปเนาะอ่าแล้วก็จะมีนะครับเป็นคำแนะนำนะครับของคริปโตนะครับ ก็อ่านคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับ ก็จะมีการสอนแปลงอยู่นะครับในการเติมเข้าสู่เว็บไซต์อ่าถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินตรงนี้นะครับกดคำว่าเติมเงินนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างสแกนขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เราทำการสแกนนะครับ เดี๋ยวยอดเงินจะเด้งเข้าให้อัตโนมัตินะครับเนาะอ่าภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวยอดก็จะเด้งให้เลยนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับที่มาสอนก็คือการติดต่อแอดมินนะครับเนาะการติดต่อแอดมินตัวนี้นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่อ่าสองช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางไลน์นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นทางตั๋วตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนไลน์ก่อนนะครับอ่าก็ตัวนี้นะครับก็จะมี ทีม support นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับ เราสามารถคัดลอกอ่าตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับแอปเคมโซเชียลนะครับ หรือไม่ก็กดตรงรูปไลน์อ่าให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ มันก็จะขึ้นไลน์นั่นเองนะครับเนาะอ่าสามารถสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่าแล้วช่องทางตั๋วนะครับ ก็คือการติดต่อมีทางเว็บไซต์นะครับ ให้เรานะครับอ่าเลือกก่อนนะครับ เราจะมาเลือกของ ออเดอร์นะครับ หรือว่าการชำระเงินหรืออื่นๆนะครับ เราก็เลือกได้เลยเนาะทั้งสามสามอย่างเลยอ่าแล้วก็แจ้งปัญหานะครับ เกี่ยวกับออเดอร์เรามาแจ้งอะไรขอเรื่องความเร็วนะครับ ขอเติมยอดหรือว่าขอยกเลิกนะครับอ่าอย่างผมก็จะมาขอเรื่องความเร็วเนาะและเลขออเดอร์นะครับ ก็ไปเอาตรงหัวข้อประกาศสั่งซื้อนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ที่ตัวหนังสือส้มๆเนาะอ่าให้เราทำการใส่เลขตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้อความ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ว่าขอเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมาหัวข้ออื่นๆก็สามารถสอบถามได้เลยแล้วก็ตรงตัวเนาะอ่าเดี๋ยวทางแอดมินนะครับเขาจะตอบกับด้านขวามือตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับอ่า เราก็สามารถสอบถามได้ในส่วนนี้ด้วยอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการคืนยอดเงินนะครับเนาะการคืนยอดเงินตัวนี้นะครับ ถ้าออเดอร์ไหนนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วระบบก็ตีกลับยอดเข้ามานะครับอ่าเราก็สามารถดูเลขออเดอร์นะครับได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่คืนมาคือเท่าไหร่นะครับ สถานะนะครับ คือบางส่วนหรือว่ายกเลิกนะครับ ถ้าขึ้นมายกเลิกแล้วนี่คือจะได้เงินเต็มจำนวนเนาะ ถ้าขึ้นบางส่วนก็คือจะได้บางส่วนคืนมานะครับอ่าเราจะมีวันที่และเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเนาะในการคืนยอดเงินวันไหนนะครับออเดอร์อะไรบอกอย่างชัดเจนอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็มีซีรีส์หนังจีนด้วยนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับกรุณาใช้ขั้นต่ำห้าร้อยบาทเนาะเพื่อปลดล็อกอ่ารับชมนะครับ อันนี้ผมใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทแล้วก็เหลือสี่ร้อยนะครับ ก็สามารถดูซีรีส์ได้นะครับอ่าก็ใช้ครบห้าร้อยเนาะตัวนี้อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับของใครของมันเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับส่งไปเพื่อนคนที่สนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นนะครับสมัครเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบนี้เลยอ่า หมดแล้วนะครับในการสอนใช้งานเว็บไซต์เคมโซเชียลนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูยอดกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ยอดคนดู live stream นะครับเพิ่มขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบสอง สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับน้องสี่สิบเจ็ดแล้วอ่าเพิ่มขึ้นกันให้เห็นนี้เลยนะครับ ถ้าใครน่าสนใจนะครับที่จะดันยอดคนดูแบบนี้นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ